วันนี้กินข้าว ได้ข้าวหอมมะลิจ้ะ ข้าวหอมมะลิข้าวใหม่ อืม ข้าวหอมมะลิเอามาจากบ้าน ข้าวหอมมะลิเขาจะแบบเหนียวเหนียวหอมหอมๆนะข้าวใหม่ อืมอร่อยมากเลยเดี๋ยวจะกินกับน้ำพริกปลาทู นี่ด้วยไก่ทอด อืม ไก่ทอด คือแบบ มันเหนียวนุ่มเหมือนข้าวเหมือนข้าวข้าวเหนียวอะเออแล้วกินกับปลาทูเอ้ยกินกับ อู้ร้อน กินกับไก่ทอดทุกคน ลงตัว ลงตัวมาก อืม อืม ลงตัวสุดๆสุดยอด อืม อร่อย อืม เอาลงจากเตานี่ฮะหนังไก่กรอบๆอือหือ กินกับมือเพราะว่า ข้าวใหม่ เขาจะแบบเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มนะโอ้โห อืม อืม อร่อยมาก อืม ชอบมากเลย กินกับน้ำพริกปลาทูตำเองห่อมาจากบ้าน เมื่อวาน วันหยุด มีเวลาก็เลยตำน้ำพริกมาไว้กิน นำมาแช่ตู้เย็นไว้ เวลาหิวก็อยากกินก็ แซ่บๆเอาแบบเผ็ดๆ ตรงนี้แหละ สุดยอดเลย ข้าวหอมมะลิใหม่ๆ ที่บ้านเพิ่งเกี่ยวข้าวนะคะ ก็แม่บอกว่านี่ได้ข้าวใหม่เอามากิน ที่บ้านทำนา แต่ก็ ไม่ได้ทำเยอะ อืม อืม เข้ากันมาก น้ำพริกปลาทู อืม กินกับมือนี่แหละ อร่อยสุดยอด หอม อร่อย อืม